สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมจะ มาพูดคุยนะ เป็น อี พี พูดคุยมากกว่านะครับ กับเพื่อนๆนะ สวัสดีครับผมแท็กนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลัง ขัดงานอยู่นะ นี่เขาเรียกเอ่อ เฟรมของเจ็ตสกีนะครับ ก็ทำงานไปพูดไปนะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่า ก็ ทำคลิปลงนะ วันที่อัดวันนี้ก็เป็นวันที่เก้านะครับ เดือนสิงหานะ อ่า เป็นอีกหนึ่งวันที่ ผมมาทำงานหลักนะครับ ผมทำงานอยู่ อู่เรือนะครับ เอ็ม ยู ซี นะ ก็ กิจวัตรประจำวันก็ทำงานนะครับ ตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็ ขัด เฟรมเจ็ตสกีนะครับ เป็นเจ็ตสกีแข่ง สูงนะครับ แล้วก็ หรือว่า ช่างก็จะทำสีนะ ส่วนเราก็เป็นผู้ช่วยช่างตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับ มาทำงานก็ทำช่วงประมาณ เก้าโมงนะครับ เข้างานเก้าโมง โอ้กว่าผมจะตื่นก็หกโมงแล้วอ่ะ ทำนู่นทำนี่เอื่อยเฉอยก็นู่นกว่าจะมาถึงก็เก้าโมงแล้วนะ อืมบางทีก็ เก้าโมงครึ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่สายได้ครึ่งชั่วโมงนะครับ ห้ามเกินเก้าโมงครึ่งนะ เป็นงานอีกหนึ่งงานที่ผมรักนะครับ ก็คือ งานช่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ หรือ เอ่อ งานขัดเฟรมอะไรอย่างเงี้ยครับ งานเกี่ยวกับช่างนะ แล้วก็เป็นงานที่เรารัก นะครับ ชอบนะครับ ส่วน YouTube ก็ อันนี้ทำ ทำแบบเหงาๆนะ เพื่อนๆมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะ อยากให้ผมถ่ายอะไร อยากจะ ให้ผมทำ อี พี อะไรถามได้เลยบอกได้เลยนะครับ แนะนำกันมาได้นะ เพื่อนๆ เออ ถือว่า ช่องนี้เป็นช่องที่สันทนาการเพื่อนๆด้วยแล้วกันนะ คือจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ เอ่อ ผมเป็นคนจังหวัดลพบุรีนะครับ ก็ มีบ้านอยู่ที่ลพบุรีนะ ช่วงชีวิตหนึ่งก็โตที่ลพบุรีมาตั้งแต่เล็กๆนะครับ ก็ เป็นทหารอยู่ที่ลพบุรีอ่าแล้วก็ออกมา มาทำเข้ามาทำงานที่กรุงเทพนะครับ อ่าช่วงหนึ่งที่ทำเข้ามาทำงานเป็นผู้ช่วยหมอนะแล้วก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดอีก หลายรอบเลยนะครับ แต่ตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีนะครับ ทำงานอยู่ที่นนทบุรีเพิ่ง ย้ายกลับเข้ามานะเพิ่งเพิ่งกลับเข้ามาทำที่นี่นะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่ทำนะตอนแรกก็ว่าจะแบบว่าไม่อยากกลับเข้ามาครับเพราะว่าอ่า feel feel การใช้ชีวิตของ ของพื้นที่มันค่อนข้างที่จะต่างกันนะอย่างเช่น feel นนทบุรี feel ในกรุงเทพ feel อ่าตาม รามคำแหงหรือ feel ตาม สีลมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ feel ต่างจังหวัดบ้านเหนือ มันจะไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นะครับ อย่างที่รู้ๆกันก็คือในตัวเมืองในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ค่อนข้างที่จะเร่งรัดไปซะทุกอย่างนะครับ ส่วนตัวผมก็มีไลฟ์สไตล์หรือความชื่นชอบก็คือแบบว่าอ่า ชอบใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะครับไม่เร่งรีบอะไร เป็นสไตล์ชิลๆนะเออสไตล์คนบ้านนะผู้บ่าวท้ายบ้านอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็จะไม่ค่อยชอบเร่งรีบเท่าไหร่ แต่ก็สามารถอยู่ได้ครับในกรุงเทพก็ชอบเหมือนกันนะมันสะดวกสบายมีอะไรหลายๆอย่างนะให้เราได้ทำนะครับมีงานเยอะแยะไปหมดนะ ถ้าเราไม่เลือกงานก็อย่างว่านะครับก็ทำได้ทุกอย่าง บางวันผมเลิกงานนะผมก็ไปหาของกินเรื่อยๆนะ บางทีก็ ข้าวหมูกรอบบ้างนะครับข้าวมันไก่บ้างนะเออพูดถึงว่าข้าวมันไก่นะครับก็จะมีร้านหนึ่งนะที่ผมอยากจะแนะนำเลย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันว่า ข้าวมันไก่ที่เนี่ยแจ๋วแค่ไหนนะครับ ผมไม่ได้ไปนานแล้วล่ะแต่ช่วงนั้นอยู่ทาวน์อินทาวน์นะครับก็ ผมให้ที่นี่เด็ดสุดเลยนะเท่าที่เคยกินนะตอนนั้นนะครับก็คือข้าวมันไก่ดอกรักนะ เออเขาถ้าจำไม่ผิดเขาเคยออก หนังสือพิมพ์ออกช่องสามมาแล้วนะครับ คือความอร่อยของข้าวมันไก่ร้านนี้ก็คืออ่า เขาเรียกว่าข้าวหมูกรอบเอ้ยข้าวมันไก่ข้าวมันไก่กรอบนะข้าวมันไก่กรอบ อ่าที่เขาต้องทอดอะนะก็คือจะใช้แป้งที่แบบว่าอร่อยครับเน้นแป้งได้อร่อยแล้วก็ค่อนข้างที่จะกรอบ อร่อย ส่วนตัวข้าวเองนะก็ ดีเลยนะครับถ้าเทียบกับหลายๆร้านที่ผมไปกินมานะ อ่า ส่วนข้าวหมูกรอบนะ ข้าวหมูกรอบก็ เอ่อ จะมีอีกร้านหนึ่งที่จะแนะนำนะครับ อ่า ก็จะเป็น ข้าวหมูกรอบ ถ้าจำชื่อร้านไม่ผิดนะ อ่า เขาอยู่ตรง เอารูป <laughs> ยังไงเดี๋ยวผมแปะรูปให้ดูแล้วกันว่าความ น่ากินเขาขนาดไหน เป็น อ่า ข้าวหมูกรอบที่ค่อนข้างอร่อยนะครับเขาใส่ซอสแบบ อ่าเหมือนซอส พะโล้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ตัวหมูกรอบก็ ระหว่างมันกับหมูนะจะค่อนข้างแยกชั้นกันแบบจะเห็นได้ชัดนะครับอ่า กินคือตัวหนังหมูนะจะกรอบแกรบเข้าไปเลยนะฮะ ประมาณนั้นเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมีโอกาสนะเดี๋ยวมีโอกาสเรา พาเพื่อนๆไปดูพาเพื่อนๆไปกินนะมาไปชมได้เลย หน้าตา น่ากินไหมวิวเป็นยังไงก็ จานละเจ็ดสิบห้าบาทนะ ก็ค่อนข้างที่จะอร่อยนะสมราคานะครับความอร่อยสมราคา เนี่ยครับงานหน้างานก็จะเป็นขัดเฟรมนะฮะก็ แล้วก็งานช่างมันก็จะอย่างนี้แหละครับก็จะค่อนข้างใช้เวลานะครับแล้วก็ความละเอียดนะ ตอนนี้เราก็ อ่าอยู่ในวิธีการขันน้ำนะครับหลังจากที่พ่นสีพื้นมาแล้วนะอืม เราก็ใช้ผงถ่านปรับปรับเข้าไปในช่วงช่วงนี้ก่อนนะแล้วก็ ขัดให้ผงถ่านมันออกนะพอขัดผงถ่านมันออกมันก็จะ ค่อนข้างที่จะเงานะครับค่อนข้างเอ้ยค่อนข้างที่จะอ่า ขัดผงถ่านออกแล้วค่อนข้างที่จะเรียบนะครับเรียบในระดับหนึ่งนะเพราะว่าผงถ่านมันก็ จะช่วยทำให้เรารู้ได้ว่าเราขัดถึงไหนแล้วอะไรแล้วอย่างเงี้ยนะฮะ การเลือกใช้เบอร์กระดาษทรายก็สำคัญเช่นกันนะครับแต่ว่าท้าความเลยว่าตอนนี้ผมไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับเก่ง ช่างช่าง ช่างที่พอทำได้ครับไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ วันนี้ก็น่าจะเป็น อี พี แรกนะ อี พี อี พี นี้ก็น่าจะเป็น อี พี แรกของช่องที่เอ่อ ที่เป็นการสนทนานะเอ่อยังไม่ได้ตั้งชื่อว่าจะเป็นชื่อรายการอะไร ก็ จะเป็น สไตล์แบบคุยไปเรื่อยนะ อี พี นี้นะครับอืมน่าจะเป็น รายการคุยไปเรื่อยอะไรเงี้ยอ่ะ สนทนาภาษาแท็กอะไรก็ก็ว่ากันไปนะ เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเพื่อนๆมารับชมไหมอะไรไหมเออแต่ก็อยากให้เพื่อนๆเข้ามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจกันนะครับ โอเคครับแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมนะ เดี๋ยวว่า